สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องน้าต่อเที่ยวเลี้ยวกินนะครับ วันนี้น้าต่อมาเดินเล่นที่ชายหาดนะครับผม ที่หาดกะรนนะครับผม ให้ดูบรรยากาศนะครับ ยามกลางคืน ยามวิกาลนะครับ ว่าเป็นยังไง โอ้โห เงียบสนิทนะครับ เงียบสงบ เพราะตอนนี้เข้าสู่หน้า low แล้วครับ เป็น low season นะครับ ก็มีนักท่องเที่ยวบ้างนะครับ บางตานู้นนะครับ วันนี้ก็จะมาคุยกับเพื่อนๆสัก 1 นาที เพราะไม่ได้ลงคลิปนานแล้วนะครับ ไม่ได้ลงคลิปนานแล้ว จะเดือนแล้ว ใช่ นะครับ ถ้าเกิดว่ามีลูกค้า หรือว่ามีแขกมาก็จะเบลอหน้าไว้นะครับผม ก็จะเบลอหน้าไว้นิดหน่อย หรือว่าตัดออกไปนะครับ ดูบรรยากาศนะครับ โล่ง สวยงามแต่ว่าก็เงียบ โล่งนะครับ เนี่ยครับผม ช่วงนี้เป็นช่วงเดือนมิถุนายนนะครับ กำลังเข้าสู่หน้าฝน หรือเวลาปกติก็เป็นช่วง low season นะครับผม ลูกค้ายังไม่เยอะนะครับผม ก่อนหน้านี้เดือนที่แล้วเยอะมากนะครับ ตอนนี้ก็ลดลงตามวิกฤตต่างๆของโลกนะครับผม โอเค ยังไงวันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับผม เก็บภาพมาฝากนะครับ เดี๋ยวมีเวลาว่าง เดี๋ยววันหยุดเดี๋ยวค่อยมาคุยกัน แล้วค่อยมาชมบรรยากาศสวยๆอีกทีหนึ่งนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ